เอา
เธอจะโกนหาพ่อ
ให้อย่างน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอซ้อมเพลงไหมสิเพื่อคอนเสิร์ต
ให้อย่างตีสามตีสี่ โอ้แต่ขยันเนาะ
เช็ดน้ำตา เอาไว้ไปออกคอนเสิร์ตไงเพลงเอ่อ
อืม
เพลงของพี่เท่งเถิดเทิง
กำลังดัง
เพลงนี้มัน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 เพราะดีไม่มันดังเป็นสิบสิบปีแล้วก็เลยว่าเออเอามาร้องดีกว่าไหมสินะ
แล้วก็ขยันซ้อมตีสามตีสี่ไม่หลับไม่นอน
เป็นห่วงเป็นใยอยู่กินยังไงสบายดีหรือเปล่า เห็นเธอซึมเศร้าเขาทำให้เหงาใช่ ไหม ซ้อมอยู่ ตาเป็นคำขอ ร้องไห้ อยากรู้ด้วยความห่วงใยก็แอบเสียใจแต่ไม่กล้า บอก
นี่แหละคนซ้อมพี่น้อง เพลงใหม่
เคยบอกกับฉัน เขานั้นคือเทวดา ส่วนเธอก็คือนางฟ้า
เอา สู่เขา
ส่วนฉันแค่พญามารชีวิตลิขิตจากฟ้า เทวดา ยังพันแม่มาได้มาฟังฟังมือแรก
เออ
ไม่ได้ฟังสิบปีแล้วไง ไป ฮึบ
ท่อนฮุก
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ หรือเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตาอีกคน เดี๋ยวไปซ้อมก่อน เดี๋ยวน่าจะประมาณสองสามวันเนี่ยได้ฟังเดี๋ยวคืนนี้สองสามวันตีซ้อมเลย
ตีสามตีสี่ซ้อมเพลงโอ้ยอารมณ์ดี
เขาเรียกว่าเพื่อแฟน เอฟ ซี เพราะว่าเพลงใหม่ๆบ้างเอาแบบเพลงที่มันเพราะๆสมัยก่อนมาร้องอีกหนึ่งรอบ
ใช่ มีอีกหลายเพลงอยู่นะที่บอสบิ๊กซ้อมวันนี้
เยอะอยู่ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ หรือเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำร้องไห้หาร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ หรือเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ